เสด็จเคียงคู่ราชา งามสง่าพระราชินี ทรงงานเปี่ยมไมตรี เกษมศรีสุขสลาน คุ้มเกล้าไทยทั้งชาติ ทุกศิลปศาสตร์ทรงสืบสาน พันไม้ไหมแพรการ ปณิธานวงจักรี สาม มิถุนายน มงคลเบิกเลิกดิถี น้อมเทพปกเทวี มิ่งฤดีแห่งปวงชน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพุทธเจ้า นายเฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และข้าราชการพนักงานลูกจ้าง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์